สวัสดีครับ สวัสดีแฟนมวยทุกท่านนะครับ ก่อนที่เราจะไปพูดถึงข่าวเด่นประเด็นร้อนกันในวันนี้นะครับ ใครที่นะครับไม่อยากพลาดทุกข่าวสารที่น่าสนใจนะครับ รวมไปถึงอยากรับทัศนะทุกวันนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้นะครับ แล้วก็ช่วงเดือนนี้นะครับ เรามีกิจกรรมร่วมสนุกมากมายเลยนะครับ ยังไงก็เข้าไปดูตามช่องทางที่ขึ้นให้ไว้แล้วกันนะครับ มานะครับ ข่าวที่จะพูดถึงเนี่ยสัปดาห์นี้เนี่ยก็กลับมาแล้วนะทัวร์นาเมนต์นะครับของ RWS นะครับก็เป็นทัวร์นาเมนต์รุ่นแรกแล้วนะครับที่จะชิงเงินรางวัลสามล้านเป็นรุ่นแรกที่จะตัดเชือกเพื่อหาคู่ชิงชนะเลิศนะครับไปนี่คือรอบสี่คนสุดท้ายแล้ว Final Four แล้วนะครับในรุ่นหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดปอนด์เป็นรุ่นที่ไม่มีเปลี่ยนไม่มีถอนเลยเป็นรุ่นเดียวที่ไม่มีไม่มีเปลี่ยนไม่มีถอนเลยนะครับซึ่งจะเป็นการเจอของทางด้านในเจ้าตะเภาแก้วนะครับเจอกับยอดวิชายังมีทางด้านในเจ้าเฮอร์คิวลิสนะครับแก้มือกับเออร์ดัมอีกทีหนึ่งนะครับเปิดโอกาสให้เออร์ดัมได้แก้มืออีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็ยังมีคู่ที่น่าสนใจอย่างทางด้านอีเซนะครับวันชัยเจอกับเพชรบ้านไร่สิงห์มาวินแล้วก็คู่เอกของรายการอันนี้น่าสนใจนะครับเพราะว่าเป็นการบัญญัติแชมป์ขึ้นมาเส้นใหม่อีกหนึ่งเส้นอีกหนึ่งรุ่นนะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้เรามีเรื่องของมวยหญิงหนึ่งรุ่นแล้วนั่นก็คือรุ่นหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์เป็นทางด้านโสมรัศมีที่คว้าแชมป์เป็นแชมป์ของสนามมวยเวทีมวยราชดำเนินอยู่นะครับตอนนี้เนี่ยก็บัญญัติขึ้นมาอีกหนึ่งรุ่นแล้วนะครับเป็นแชมป์ของสนามมวยเวทีมวยราชดำเนินเหมือนกันเป็นในรูปแบบของมวยหญิงเช่นเดียวกันเป็นรุ่นที่สองนะครับซึ่งก็เป็นรุ่นหนึ่งร้อยห้าปอนด์นะครับรุ่นหนึ่งร้อยห้าปอนด์นั่นเองนะครับระหว่าง ทางด้าน นะครับนั่นก็คือ ไซยะอิโตะนะครับจะเจอกับ หลานต้องบอกว่าญาติของลิซ่าแบ็คพิงค์นะครับอย่างทางด้านในเจ้าพญาหงส์บัญชาเมฆนั่นเองนะครับลูกพี่ลูกน้องเลยนะครับลูกพี่ลูกน้องของลิซ่าแบ็คพิงค์นะครับจะชิงไทยกันนะครับแชมป์รุ่นหนึ่งร้อยห้าปอนด์ใครจะเป็นแชมป์คนแรกนะครับของสนามมวยเวทีมวยราชดำเนินในพิกัดนี้นะครับสำหรับมวยหญิงอันนี้ก็น่าติดตามเหมือนกันนะครับก็นี่ก็คือโปรแกรมนะครับที่จะทำการแข่งขันในวันเสาร์นี้นะนะครับก็อย่าเพิ่งเบื่อกันแล้วกันนะครับ RWS นะครับก็มีสนุกบ้างไม่สนุกบ้างนะครับแต่ผมเชื่อว่าสัปดาห์นี้ก็ยังเป็นสัปดาห์ที่น่าดูอยู่เหมือนเดิมนะครับช่วงท้ายนี้นะครับใครที่อยากนะครับ ขอบคุณทุกท่านมากๆเลยนะครับที่ช่วยกันติดตามมาตลอดกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับใครยังไม่กดก็ฝากไว้ด้วยนะครับแล้วก็ถ้าอยากไม่พลาดทุกข่าวสารที่น่าสนใจอย่าลืมนะครับเจอกันแบบนี้ได้ทุกวันนะครับ